Welcome back to my YouTube channel Phone Mela วันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสกับตำนานที่กลับมาในรูปแบบใหม่ นั่นก็คือ Nokia N เก้าสิบหก ห้าจี รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่หลายคนรอคอยการกลับมาครั้งนี้บอกได้เลยว่าไม่ใช่แค่การรีแบรนด์ แต่เป็นการอัปเกรดทุกอย่างให้ทันสมัยและตอบโจทย์ยุคดิจิทัลจริงๆ ใครที่เคยรัก Nokia N Series มาก่อนบอกเลยว่าต้องหลงรักรุ่นนี้อย่างแน่นอน Nokia N เก้าสิบหก ห้าจี มาพร้อมกับดีไซน์ที่ยังคงความคลาสสิกสไตล์สไลด์แบบดั้งเดิม แต่ผสมผสานความทันสมัยด้วยวัสดุระดับพรีเมียม ขอบเครื่องโค้งมนสวยงามและบางเบา ตัวเครื่องทำจากโลหะผสมอลูมิเนียมที่แข็งแรง ทนทานและให้สัมผัสหรูหรามากขึ้นหน้าจอเป็นแบบ AMOLED ขนาด หกจุดเก้า นิ้วความละเอียด สอง เค บวกที่รองรับ Refresh Rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ทำให้ภาพที่ได้คมชัดสีสันสดใสและลื่นไหลสุดๆ เหมาะสำหรับทั้งการเล่นเกมดูหนังหรือแม้กระทั่งการทำงานแบบ Multitasking ด้านประสิทธิภาพ Nokia N เก้าสิบหก ห้าจี ใช้ชิปเซ็ต Snapdragon แปด Gen สี่ ที่ทรงพลังมาพร้อมแรม สิบหก กิกะไบต์ และหน่วยความจำภายในสูงสุด หนึ่ง เทราไบต์ เรียกได้ว่าพื้นที่เก็บไฟล์เพลงหนังหรือแม้กระทั่งแอปพลิเคชันขนาดใหญ่ก็สบายๆ การทำงานรวดเร็ว ไม่หน่วงไม่ค้างการเชื่อมต่อ ห้าจี รุ่นล่าสุดยังรองรับความเร็วสูงสุดระดับ สิบสอง กิกะบิตต่อวินาทีทำให้การสตรีมวิดีโอ แปด เค การเล่นเกมออนไลน์หรือการดาวน์โหลดไฟล์ขนาดใหญ่เป็นเรื่องง่ายมาก กล้องก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่โนเกียจัดเต็มมาให้กับรุ่นนี้กล้องหลัก สองร้อย เอ็ม พี Ultra Vision พร้อมเซ็นเซอร์ขนาดใหญ่เก็บรายละเอียดได้อย่างคมชัดแม้ในที่แสงน้อย เสริมด้วยกล้อง Ultra Wide หกสิบสี่ เอ็ม พี และกล้อง Telephoto สี่สิบแปด เอ็ม พี ที่รองรับการซูมแบบ Optical สิบ เอ็กซ์ และ Digital Zoom หนึ่งร้อย เอ็กซ์ นอกจากนี้ยังมีกล้องหน้า ห้าสิบ เอ็ม พี ที่เหมาะสำหรับการถ่ายเซลฟี่หรือวิดีโอคอลทำให้การถ่ายภาพและวิดีโอในทุกมุมมองออกมาคมชัด ระดับกล้องโปรจริงๆ เรื่องเสียงก็ไม่แพ้กัน Nokia N เก้าสิบหก ห้าจี มาพร้อมลำโพงสเตอริโอคู่ที่ปรับแต่งโดย Dolby Atmos ให้เสียงดังคมชัดและมีมิติรองรับการฟังเพลงเล่นเกมหรือดูหนังแบบเต็มอรรถรส ส่วนแบตเตอรี่มีความจุถึง หกพัน มิลลิแอมป์ชั่วโมง รองรับการชาร์จไว หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์ ที่สามารถชาร์จจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ในเวลาเพียง สิบห้า นาที และยังรองรับการชาร์จไร้สาย แปดสิบ วัตต์ อีกด้วยถือว่าตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ที่ต้องการความรวดเร็วและสะดวกสบายในการใช้งาน ซอฟต์แวร์ที่มาพร้อมกันคือ Android สิบหก ที่ปรับแต่งด้วย Nokia ยู ไอ ที่เน้นความเรียบง่ายใช้งานง่าย และมีฟีเจอร์เฉพาะตัวที่เพิ่มเข้ามา เช่นระบบ เอ ไอ อัจฉริยะที่สามารถเรียนรู้พฤติกรรมผู้ใช้ เพื่อปรับการทำงานให้เหมาะสมกับการใช้งานในแต่ละวัน ความพิเศษอีกอย่างคือ Nokia N เก้าสิบหก ห้าจี รองรับฟีเจอร์ Dual Display Mode ที่สามารถสไลด์หน้าจอออกมาใช้งานเป็น สอง หน้าจอได้ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการทำงานหลายอย่างพร้อมกัน เช่นเปิด YouTube ไปพร้อมกับแชทหรือทำงานเอกสารไปพร้อมกับการดูวิดีโอ ราคาวางจำหน่ายก็ถือว่าโนเกียตั้งใจเจาะตลาดให้เข้าถึงได้ง่าย โดยเปิดตัวในราคาประมาณ สามหมื่นสองพัน บาท ซึ่งเมื่อเทียบกับสเปคที่จัดเต็มทั้งกล้อง ชิปเซตแบตเตอรี่และดีไซน์ระดับพรีเมียมถือว่าคุ้มค่าอย่างมาก การกลับมาของ Nokia N เก้าสิบหก ห้าจี ในปี สองพันยี่สิบหก นี้ไม่ใช่แค่การสร้างความทรงจำเก่าๆ แต่เป็นการพิสูจน์ว่าโนเกียยังสามารถสร้างสรรค์นวัตกรรมที่ยิ่งใหญ่และแข่งขันกับสมาร์ทโฟนระดับท็อปได้อย่างสบาย ใครที่เป็นแฟนโนเกียหรือกำลังมองหาสมาร์ทโฟนที่ครบเครื่องทั้งดีไซน์ กล้องประสิทธิภาพ และแบตเตอรี่ทนทานรุ่นนี้คือคำตอบที่คุณห้ามพลาด